อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆท,ที่เราทําความดีแต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความราาร้อนนั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเข้าไปชาตินี้เราไม่ได้ทําเขาใช่ก่อนเราคงทําเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ปไปตามาตัาิยาใสใครเขาจะด่าแล้วก็เฉยย,ยิ้มว่าเราไม่ได้มีโอกาสใช้นี่แล้วใครเขาจะดินทาแล้วก็ยิ้มเขาเขาจะแกลง้งแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีท่านนอกจะนั่นก็มีจิตน้อมในความไม่ตาย ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ทำไมจะไดโง่อย่างนี้ถ้าเขาด่าเราเ้าก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขหรือความทุกข์เราเป็นมิตรกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกันแต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกเพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาจะต้องระแวงอันตรายที่เราจะทำกับเขานั่น,นแสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเองคนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทําอันตรายเขาแต่เขาคิดเขาคิดว่าคนเราเื่อคนที่เขาด่าไว้เขาว่าไว้เขานินทาไว้เขากลั่แกล้งไว้จะทําอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุข